โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีของเล่นใหม่มาแนะนำนะครับ ก็คือ โปรแกรมกล่อง N C K นะครับ Dongle นะครับ เป็น M T K นะครับ ตัวนี้ โปรแกรม M T K ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้ขายดีนะครับ แล้วก็ เป็นน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งใน ใน ซี พี ยู เครื่องจีนนะครับ เครื่อง House Brand นะครับ ก็นะครับหลังจากที่โหลด โปรแกรมตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็แตกไฟล์ออกนะครับ แตกไฟล์ออกปุ๊บก็จะเจอตัวนี้สองตัวนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ตัวบนนะครับ full no hardware ไอ ดี นะครับ ก็คือ เอช ดับเบิลยู ไอ ดี นะครับ ดับเบิลคลิกมาเปิดมาปุ๊บ กดโอเคไป กด N C K Dongle Android M T K นะครับ เวอร์ชันนี้ ก็จะได้หน้าตาขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี main unlock service อี เอ็ม ไอ แล้วก็ setting นะครับ การตั้งค่า เรามาดูที่ main ก่อนครับ main หลักๆเลยก็ boot info นะครับ ตัวนี้ก็จะ เอาไว้ info หรือเช็คดูว่า ฮาร์ดแวร์เป็นอะไรบ้างนะครับ ก็ทำคล้ายๆกับ Miracle นะครับ ก็คือปิดเครื่องนะครับ ใส่แบต แล้วก็เสียบสายนะครับ โปรแกรมก็จะเจอนะครับ แล้วก็จะวิ่งหลอด นะครับ เขาก็จะบอกมานะครับว่าเป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าสิบแปดจิกบวกอีก แปดพันกว่าเมกนะครับ Samsung อะไรอะไรก็ว่าไปนะครับ Full Length ขนาดใหญ่ประมาณ เจ็ด จุดสอง จิกะไบต์ก็ประมาณ แปด จิก อีมี่อะไรนะครับ อ่า ก็ อันนี้ก็คล้ายๆเช็ค เช็คเม็ดแฟตนะครับ อี เอ็ม เอ็ม ซี ว่าน่าจะยังโอเคอยู่ไหมนะครับ มาดูของในส่วนของ Meta Info นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ แล้วก็เสียบสาย Meta Mode ก็คล้ายๆกับ Miracle นะครับ คือเขาจะค้างโลโก้หนึ่งนะครับ แล้วก็เด้ง ให้เราลง driver นะครับ ซี ดี ซี Gadget หรืออะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้ คล้ายๆกับเขียน อี เอ็ม ไอ ของ Miracle นะครับ ในใน ในวิดีโอ Miracle ของของ Channel ผมนะครับ ที่ผมทำไป นะ เสร็จแล้วเขาก็จะ info ขึ้นมานะครับ เป็น เอ็ม ที หกห้าเจ็ดสอง นะครับ ซี พี ยู เอ็ม ที หกห้าเจ็ดสอง นะครับ โมเด็ม software version โมเด็ม hardware version นะครับ ลาวา หกห้าเจ็ดสอง นี่นี่นี่นะครับ อีนี่นี้ ชื่อโมเดล Iris หกร้อย นะครับ เวอร์ชัน Android ห้าจุดหนึ่ง โอเคนะครับ ก็ เราก็ info ดูได้นะครับ มาถึง ฟังก์ชัน unlock unlock สัญญาณเนี่ยผมข้ามไปก่อนนะครับ มาที่ Service นะครับ Service ก็จะมีนะครับที่สำคัญก็น่าจะมีนะครับ Reset เอฟ อาร์ พี นะครับ Reset เอ่อ Privacy นะครับ Read Flash by Address ก็คือ Read น่าจะเป็นการ read ROM ที่แบบว่าเราใส่ address ว่า read จากตรงไหนถึงตรงไหนนะครับ read เป็น partition ออกมานะครับ หรือ อันนี้ format user data นะครับ format แบบ custom อะไร อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เอาที่สำคัญก่อนแล้วกันก็คือ dump phone software นะครับ ก็น่าจะเป็นการ read ตัว ROM ไฟล์ออกมาเก็บไว้ก่อนนะครับ มีให้ติ๊ก dump user data ด้วยก็น่าจะเป็นการ read ไฟล์ออกมาแบบ เอา partition user data มาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี หน้าต่างเด้งเตือนขึ้นมาว่า user data backup ที่เราเลือกไปเนี่ย มันน่าจะใหญ่ประมาณสามจิก ขนาดของไฟล์ก็จะใหญ่ประมาณสามจิกนะครับ เราต้องการทำต่อไหมก็ ทำต่อครับ กดโอเคไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ถ้าเอาไว้ดูด ROM แทน Miracle น่าจะดีนะครับ เพราะว่า เท่าที่ลองดูดมาแล้วก็ใช้ได้ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบ วิดีโอการ ดูด ROM หรือ dump phone firmware แล้วก็ติ๊ก dump user ไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ รอให้หลอดสีน้ำเงินนี้วิ่งจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเขาก็จะไป save save ใน ใน Document นะครับ ของ MyCom ของเรานะครับ แล้วก็ Document นะครับ แล้วก็ Android MTK firmware backup นะครับ ไฟล์จะถูก backup มาอยู่ในนี้นะครับ ก็ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ